Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว สองจุดสี่ MID เกียร์ manual Prerunner Smart Cab นะคะ ใครอยากได้รถไมล์วิ่งเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโล แถมออกรถฟรีดาวน์คันนี้มีมาเสิร์ฟแล้วนะคะ บอกไว้เลยว่ามีแค่คันเดียวในร้านเท่านั้น ใครสนใจ ก็เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มีรถสวยหนึ่งคันนะคะ มารีวิวนะคะ กับ Toyota Revo นะคะ คันที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋าเลย คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวปีโฉมอ่าล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ มิดนะคะ Prerunner ค่าตัวไม่แรงนะคะ แล้วก็ไมล์ค่อนข้างจะน้อยมากๆด้วยนะคะ ไมล์อยู่ที่หนึ่งอ่าไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม ไมล์ที่ไม่เคยผ่านการกรอ ไม่เคยผ่านการแก้ไขนะคะ ไม่เคยผ่านการดัดแปลงนะคะ สภาพเดิมทั้งคัน เดิมทั้งหมดนะคะ เดิมป้ายแดงโรงงานนะคะ สีขาวมุกด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่าได้เป็นตัวมิดหรือว่าตัว รองท็อปนั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ คันนี้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมความเดิมกันนะคะ น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่ชอบ Toyota Revo นะคะ ได้ไฟ Multi Reflector ได้ไฟ Daytime Running ให้สวยๆ ใหม่ๆ ใสๆ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย กระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะได้ไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะคะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมรมดำสี่เหลี่ยมคางหมูดูสวยนะคะ ทะเบียน สามทพเท่าถอถุง ห้าเจ็ดห้าสาม ได้ไปพร้อมกับตัวรถ ซึ่งคันนี้ถ้าได้ใช้ไป ถ้าได้ไปใช้งานนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานได้เลย ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ รถไม่ได้ต่างจากสภาพป้ายแดงเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราคาถูกกว่าป้ายแดงอย่างแน่นอน ที่สำคัญไม่ได้ใช้เงินออกรถเลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้เงินออกรถเนาะ แต่ถ้าคนไหนอยากจะซื้อสดนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ รถราคานี้ อ่ะ ใครที่อยากได้ที่ชื่นชอบก็ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยทุกอาชีพออกได้นะคะสำหรับรถคันนี้ทุกอาชีพออกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการ พนักงานบริษัท หรือว่ารัฐวิสาหกิจ พ่อค้าแม่ขาย หรืออาชีพขับวินขับแกร็บซื้อได้หมดเลยนะคะ ขอเพียงรายได้เป็นสองเท่าของค่างวด แล้วก็เอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ถ้าคนไหนรายได้ไม่พอสองเท่าค่างวดนะคะ สองเท่าค่างวดที่เท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็คือสองเท่าของค่างวดนะคะ ถ้ารายได้นะคะไม่ถึง สองหมื่นสี่พัน บาท ก็หาคนมาร่วมรายได้ก็ได้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของล้อแม็กกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะ จะได้ในส่วนของล้อแม็กลายสปอร์ตสีเทาดำนะคะ ยางได้ขอบ สิบเจ็ด เลยนะคะ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวยางนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับตัวรถ ซึ่งใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยนะคะ ใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีเลย เพราะว่าดอกยางเพิ่งวิ่งไปเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรสภาพใต้ซุ้มล้อเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลง บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทั้งหมด แล้วก็กระจกนะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มีมาให้พร้อม แล้วก็กันสาดคันนี้ติดให้เรียบร้อย รวมมาถึงฟิล์มนะคะ ฟิล์มนี้ก็ติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสัญลักษณ์คำว่าไฮลักซ์ที่จับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้ารถนี้สามารถใช้งานได้ปกติยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถสภาพเกรด เอ สภาพที่พร้อมใช้งาน สภาพที่ไม่ต้องกลัวมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันนะคะ ล้อนี้นะคะก็ได้เป็นล้อแม็กอลลอยสีรมดำนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็สวยๆยาวๆกันไปเลยนะคะใต้คัสซีก็อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ของเดิมจะไม่มีรอยแก้ไขนะคะน็อตทุกอย่างรอยสีแต้มมาจากโรงงานอยู่เดิมทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงล้ออะไหล่นะคะ ด้านล่างนะคะคัสซีด้านล่าง นะคะ นี่เลยนะ ก็ให้ไปสภาพเดิมๆ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ ของ แอล อี ดี นะคะ แต่ว่าไฟถอยยังเป็นหลอดไส้เนาะของเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ตัวนี้สภาพของค่อนข้างจะสวยและใหม่ กันชนท้ายนะคะ เดี๋ยวเราสปาให้อีกหนึ่งรอบแน่นอนนะคะ รถนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนะคะ นี่เลย นี่โลโก้มาจากป้ายแดงเลยนะคะ ไฟไฟเบรกดวงตาที่สาม มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ตัวมิด ที่ เปิดฝาท้ายโครเมียมสวยใหม่ ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะจำได้ว่าเข้ามานะคะ ไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ เข้ามาแล้วตั้งขายเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อ่ะ ส่วนไลเนอร์นะคะ ดูสภาพเดิมๆใหม่ๆนะคะ สภาพไลเนอร์ที่ไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักนะคะ สภาพไลเนอร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูภายใน นะคะ ดูภายในกันเลย ภายในนะคะ ตัวนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ รถค่อนข้างจะใหม่และกริบมากๆเลยนะคะ รอล้างทำความสะอาดหนึ่งรอบนะคะ รับสภาพ รับรองได้เลยว่าไม่ได้ต่างจากป้ายแดงนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มล็อกกระจกนะคะ อยู่ครบหมดเนาะ นี่เลยสภาพรถไม่ช้ำนะคะ ทุกจุดต่างๆนะคะ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ใครได้เจ้าของคันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็รวมมาถึงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านหุ้มด้วยหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาว หนังนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะ แล้วก็คันนี้ก็มาแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโล คอนโซลตรงกลางนะคะ ใหม่นะคะ ได้หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดของ อ่า Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะ ได้จอเนเลยนะคะ นะคะ ระบบสัมผัส แล้วก็มีหน้าจอขนาดกว้าง สิบ นิ้วเลยนะคะ รวมมาถึงแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ยังไม่เป็นอัตโนมัติเนาะ แล้วก็คอนโซลเกียร์นะคะ เกียร์แบบ หก สปีด คอนโซลเกียร์ยังเดิมๆใหม่ๆนะคะ ถุงเกียร์หุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ ปุ่ม Eco Mode Power Mode นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าเบาะนะคะ เบาะเดิมๆ เบาะที่ ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ สภาพเบาะที่ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยลุ่ยนะคะ เดี๋ยวรอทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบแค่นั้นเองนะคะ อาจจะมีรอยคราบบ้างนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะ ตรงนี้ ได้รถสภาพสวยๆเดิมๆไปใช้งานถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของ Headroom นะคะ ก็อยู่ในสภาพใหม่นะคะ สภาพเดิม นะคะ นี่เลย นี่ สภาพแคปเดิมๆนะคะ แคปที่ไม่ค่อยจะได้นั่งหรือว่าไม่เคยได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ สภาพค่อนข้างจะ perfect และสมบูรณ์แบบมากนะคะ รวมไปถึงน็อตนะคะต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่นะคะ ก็อยู่ครบหมดทั้งหมดเลย อันนี้คือสภาพรถภายในนะคะ ใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ บริษัทเปิดทุกวันน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เหมือนญาติมิตรเหมือนคนในครอบครัว ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้รถคันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ สามารถมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปหาถึงที่บ้านเลยถึงที่ทำงานเลยนะคะ แล้วก็การส่งรถสไลด์นะคะ ก็มีให้เช่นกันสำหรับคนไหนที่อยากให้ส่งรถสไลด์ให้นะคะ ต้องดูเป็นเคส by เคสนะคะ ลูกค้า ถ้าคนไหนแบบว่าเอออยากให้ส่งรถสไลด์ให้ แล้วก็ไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรนะคะ น้องจ๊ะจ๋าส่งให้ฟรีเลยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องดูไปเคส by เคส แล้วก็ดูช่วงโปรโมชั่นนะคะ ของทางบริษัทมีให้มาบ่อยๆแน่นอนนะคะ ถ้าอยากสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ถามน้องจ๊ะจ๋าได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าอ่ายังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องก่อนนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ไมล์วิ่ง สองหมื่น กว่ากิโลเนาะ สภาพของฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะคะนี่คือสภาพเครื่องยนต์นะคะคานหน้าเดิมทั้งหมด รถจะไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่เคยผ่านการชนนะคะ อันนี้จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็น็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ นี่ นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยแก้ไข ฉนวนกันความร้อน แบตเตอรี่ใหม่ๆค่ะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์นะคะ สภาพรถที่ พร้อมใช้งานนะคะ เพราะว่ารถจะไม่เคยผ่านการดัดแปลง ไม่เคยผ่านการแก้ไขนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับไม่มีไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันนะคะ นี่คะนี่น็อตฝากระโปรงนะ นี่คือตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพตัวน็อตทุกอย่างอยู่ที่เดิม ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ไม่มีรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ทั้งหมดนะคะ อะไหล่น็อตทุกตัวทุกอย่างนะคะ เดิมทั้งหมดเลยนะคะ ใครอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ ยินดีเลยนะคะ ยินดีให้ลูกค้ามาตรวจสอบ แล้วก็มาชื่นชม แล้วก็มาสัมผัสรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทเปิดทุกวันนะคะ บริษัทเปิดทุกวันน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจ๊ะจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ